เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung เหมือนเคยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวใน All Star นะครับเออ ตัวที่ผมจะรีวิวก็คือนี่ครับโกคู โกคูห้าดาวในร่างภาคซุปเปอร์นะครับ อ่าประมาณนี้ก่อนนะเลือดมอน นี่ท่ายิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม ตอนมันอยู่บนไหล่ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะ อ่า เรามาดู skill มันเลยนะฮะ อ่า เวลหนึ่ง พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วิต่อการโจมตีคือ หกจุดหนึ่ง วินะฮะ ระยะ สี่สิบห้า นับว่าดีอยู่นะฮะ เป็นตัว ลง story โลกแรกได้ดีอยู่ นะคะ ได้ดีอยู่ประมาณช่วงกลางๆถึงท้ายเกมอะ story โลกแรกเออพอใช้ได้นะฮะ ไว้ผิด อ๋อ เดี๋ยวผมขอเพิ่ม เอช พี มันหน่อยนะฮะ โอเค มาถ้าจม อ่า เอ โอ อี ก็จะเป็น Circle เอ โอ อี นะฮะ <laughs> ช้าจังเลย <laughs> นี่ ถ้าโจมตีก็คือ warp แล้วก็เหมือนทำให้แผ่นดินสะเทือนนะฮะ เออ ประมาณนี้ อัปเกรดก็เพิ่ม damage นะฮะ ขั้นแรกเพิ่ม damage ขั้นที่สองก็เพิ่ม อัปเกรดอีกครั้ง ขั้นที่สองก็เพิ่ม damage นะฮะ อ่า แล้วก็อัปเกรดต่อไปก็เพิ่ม damage นะ อ่า ตอนนี้อยู่ขั้นสามแล้ว ต่อไปขั้นที่สี่ จะ เพิ่มท่าใหม่นะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage นะ ประมาณนี้ อืม เป็นพลังขึ้นเต่านะ นี่ ชอบเอฟเฟกต์นะฮะ แต่ผมข้องใจอยู่จุดนี้มากกว่า <laughs> ชอบชอบชอบเอฟเฟกต์มันสวย มันสวยมาก นี่พลังขึ้นเต่า ขั้นที่ห้าก็เพิ่ม damage นะฮะ ขั้นที่หกเพิ่ม damage เจ็ดเพิ่ม damage ต่อไปก็จะเป็นท่าใหม่นะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage หนึ่งหมื่น แล้วก็ระยะ หกสิบห้า เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นการปล่อยบอลเกนกินะ ใช่ ระยะ อ่า อัปเกรดให้ตามไปเลย อ่า อัปเกรดอยู่ที่ สี่ห้า เก้า เก้าครั้งนะฮะ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเพิ่ม ผมขออภัยนิดนึงนะครับ ผมเพิ่งใช้อันนี้ ผมเพิ่งใช้ Training Mode นะฮะ ครั้งแรกเลย อ่า กอดอก แล้วก็ โอ้ย เพราะว่าผมต้อง นี่ บอลเกนกิ ตูม อ่า ได้ อันนี้เวลหนึ่งนะฮะ ได้พลังโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ วิต่อการโจมตีคือ หกจุดหนึ่ง วิ ระยะ หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ตอนอัปเกรด แม็ก นะฮะ ก็เป็นตัวลง story โลกแรกที่ดีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ แต่ในอนาคตตัวเนี้ยผมคิดว่านะ อันนี้ในความคิดผมนะ ความคิดคนอื่นผมไม่รู้นะ ความคิดของผมคือ ถ้ามันเป็นหกดาว อาจจะเป็นไซยาบลู ไม่ก็เป็นแก่นแท้แห่งอัตนิยมนะ อืม มีอยู่สองอย่างที่ผมคิดไว้นะ ที่ผมคิดว่าเป็นไซยาบลูเพราะไซยาบลูมันยังไม่เคย เพราะไซยาบลู เพราะไซยาบลูยังไม่เคยปรากฏตัวในออตาเลยนะ เออ ความคิดผมก็เลย ก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย